สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Cho WM นะครับเนื่องด้วยนะมีหลายท่านคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปผมในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่าวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันธกส.ทำอย่างไรแล้วก็หลังจากดาวน์โหลดแล้วเราต้องทำยังไงต่อถึงจะสามารถใช้เมนูถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรได้ซึ่งผมจะกล่าวในคลิปนี้ทั้งหมดสำหรับคนที่ไม่มี ATM นะแล้วอยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันธกส. Mobile มาใช้ให้ติดต่อพนักงานธกส.สาขาใกล้บ้านท่านให้เขาดำเนินการให้นะครับส่วนใครที่มีบัตร ATM ของธนาคารธกส.อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านทำด้วยตัวเองได้เลยนะครับเพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ท่านเปิดมือถือของท่านขึ้นมานะครับให้คลิกที่ Play Store หรือ App Store นะครับในเครื่องนี้จะเป็นตัวอย่างที่ Play Store นะครับแล้วพิมพ์คำว่าธกส.นะครับธกส. A-Mobile นะครับนี่นะครับให้พิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนพิมพ์ตามนี้นะครับแล้วก็เลือกนะฮะธกส.ทุกท่านก็จะเจอแอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่นะฮะนี่คือหน้าตาแอปนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ท่านกดติดตั้งนะครับกดติดตั้งตรงนี้นะฮะกดติดตั้งตรงนี้ครับผมกดติดตั้งไปแล้วก็รอสักครู่นะครับระยะเวลาการติดตั้งของทุกคนนะครับจะไม่เท่ากันเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับตอนนี้ก็รอแอปพลิเคชันติดตั้งดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะฮะมันก็จะทำการติดตั้งให้เราอัตโนมัตินะครับโอเคตอนนี้มันกำลังติดตั้งนะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้เขากำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับนี่นะฮะกำลังติดตั้งนะครับเราก็รอกันต่อนะครับแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าระยะเวลาในการติดตั้งอาจจะใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำตอนนี้ก็รอครับรอให้เขาติดตั้งเสร็จนะครับท่านก็รอกันไปนะครับนะฮะผมก็รออยู่นะครับตอนนี้ก็รอนะครับรอให้เขาติดตั้งเสร็จนะฮะตอนนี้นะครับเขาก็ตรวจเช็คอะไรต่างๆนะครับนะฮะธนาคารอื่นก็เหมือนกันนะครับธนาคารอื่นท่านก็สามารถดาวน์โหลดนะครับไม่ว่ากสิกรไทยพาณิชย์กรุงเทพอะไรพวกนี้ท่านก็เข้ามาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแบบนี้ได้นะครับโอเคครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของแอปพลิเคชันก็ให้เราคลิกที่สมัครใช้บริการตรงนี้นะครับ สมัครใช้บริการด้วยบัตร ATM นะครับนะฮะเดบิตของธกส.นั่นเองนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสมัครใช้บริการขั้นตอน 1 2 3 4 5 ก็ให้ทุกท่านอ่านนะครับ อ่านเสร็จแล้วก็ให้ทุกท่านคลิกตรงนี้นะครับถัดไปนะครับ คลิกถัดไปตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้เราติ๊กกำหนดเงื่อนไขนะครับ ก็ให้เราติ๊กกำหนดเงื่อนไขตรงนี้นะครับที่กำหนดเงื่อนไขแล้วก็กดยอมรับนะครับกดยอมรับตรงนี้นะครับ ยอมรับเสร็จเรียบร้อยนะครับช่องแรกหมายเลขบัญชีธนาคารออมทรัพย์นะครับก็ให้ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราลงไปนะครับช่องนี้นะครับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับตรงนี้ก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนลงไปนะครับ ตรงนี้ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือลงไปนะครับตรงนี้อีเมลนะครับก็ให้ท่านกรอกรายละเอียดของท่านลงไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับหัวข้อที่สนใจนะครับก็ให้เราเลือกเอาหัวข้อนะครับว่าเราสนใจในหัวข้ออะไรบ้างนะครับของธกส.นะไม่เกิน5หัวข้อนะครับเมื่อติ๊กเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราคลิกที่ถัดไปตรงนี้นะครับนี่นะฮะ แอปก็จะขึ้นว่าการลงทะเบียนของท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปที่ตู้ ATM ของธนาคารธกสนะครับ ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงหลังจากที่เราลงทะเบียนนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนั่นเอง เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับ การยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM กันเลยครับ การยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM หลังจากที่เราสมัครแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ท่านสอดบัตร ATM ของท่านที่เครื่อง ATM เหมือนกับตอนที่เราไปถอนเงินนะครับ 2. กดเลือกภาษาที่คุณต้องการนะครับนะฮะมี 2 ภาษาก็คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ในที่นี้ผมจะพูดถึงภาษาไทยนะครับ 3. กดป้อนรหัส ATM ของคุณเองนะครับ 4. คลิกที่เมนูอื่นๆนะครับ 5. เลือกรายการลงทะเบียน A-Mobile นะครับ 6. กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ท่านได้ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชันไว้เมื่อกี้นะครับ 7. กดตกลงหรือกดยืนยัน 8 นะครับ หลังจากที่เรากดยืนยันข้อที่ 7 แล้ว เราก็จะได้สลิปออกมานะครับ ให้ท่านเอาสลิปนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ต่อไปนะครับเราก็สามารถเข้าไปใช้แอปพลิเคชันได้ตามปกตินะครับ ใช้เมนูต่างๆโอนเงินถอนเงินหรือทำธุรกรรมได้ทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งการถอนเงินสดโดยไม่ใช้บัตรนะครับ วิธีการถอนเงินสดโดยไม่ใช้บัตรของธนาคารธกสนะครับทำได้ดังนี้นะครับ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะครับ 1 ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของธนาคารธกสนะครับ เมื่อเราเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกเมนูถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับ ก็ให้เลือกบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ท่านต้องการถอนนะครับ 4นะครับก็ใส่รหัสยืนยันนะครับ เมื่อใส่รหัสยืนยันเสร็จเรียบร้อย ท่านจะได้รหัส 6 หลัก เมื่อได้รหัส 6 หลักแล้ว ให้ท่านไปที่ตู้ ATM ของธนาคารธกสนะครับ แล้วก็เลือกเมนูถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ท่านผูกกับแอปพลิเคชันลงไปนะครับ 3. ใส่รหัสถอนเงิน 6 หลักที่ได้จากแอปพลิเคชันเมื่อกี้นะครับ 4. ท่านก็จะได้รับเงินสดนะครับจากตู้ ATM นะฮะพร้อมสลิปนั่นเองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน A-Mobile ของธนาคารธกสนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe ได้เลย กดติดตามได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ